ตรงนี้สิ
อือหืออย่างเงี้ยอร่อยเหาะเลยพี่ แขนกลมเท่าไหร่ครับอ่า
ส่องให้พี่อนิจังดูดีกว่า
โหเนื้อโคตรเข้มเลยพี่
องค์เนี้ยที่ผมต้องแกะออกจากกรอบเนี่ย นี่เพราะเป็นองค์ที่
อือ
เนื้อจัด
แบ่งเท่าไหร่ครับองค์นี้โอ้โหเนื้อ โอ้แต่แต่ปั๊มตาเตอคมชัดดีนะพี่นะ
พี่อนิจัง ทับมือนานไหม
อืม อือ ทีเด็ดเลยครับองค์นี้
นี่ขอเสียงพี่อนิจังหน่อย
เนื้อเก่ามากครับตาแผ่นดินจ๋าพี่อนิจัง โอ้โห เนื้อสวยเลยครับตาแผ่นดินองค์นี้
ขอเสียงพี่อนิจังหน่อย
เขาบอกว่าจ๋าพี่
ผมให้พี่เพราะว่าเมื่อวานน่ะพี่ทำอะไรประทับใจผม
อืม
องค์เนี้ยนะผมใช้เป็นองค์ที่สอนตลอด นี่พี่อนิจังเอานะเอาไป สองพันห้า
เอาสองพันห้าครับพี่อนิจังโอ้โหสวยจัดเลยครับองค์นี้ เส้นสูงใหญ่มากสวย เก่งใจพี่อนิจังบอก
แล้วปิดไหม
ปิดไหมครับพี่อนิจังครับ <laughs> ปิดไหมครับพี่
ผมชอบเห็นความสุขของเพื่อนๆเวลาเนี่ยอยู่ในเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้เลยคือนะคอมเมนต์ที่จะทำให้ไลฟ์เนี่ย smooth
เก่ง
คอมเมนต์ที่ทำให้คนเข้ามาแล้วได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง
เก่งใจแต่ปิดพี่อนิจัง
เก่งใจแต่ปิด
อ่า